แพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิษฐ ผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อกรุงเทพมหานคร กล่าวว่าวันนี้เป็นวันแรกของการเปิดระบบลงทะเบียนฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบสี่ ปี ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ ที่จะเริ่มให้บริการกลุ่มนี้ตั้งแต่วันที่ ห้า กรกฎาคมนี้ แต่ต้องลงทะเบียนล่วงหน้าก่อน เพื่อนัดวันฉีด ลดความแออัดในการเข้ามารับบริการ โดยลงทะเบียนผ่านเครือข่ายโทรศัพท์มือถือที่ใช้อยู่ สี่ ค่าย ได้แก่ True ดี แท็ก เอ ไอ เอส และ กสทช.ส่วนประชาชนกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไป ที่มีอยู่ราว สองแสน คน กลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนล่วงหน้า สามารถเข้ารับวัคซีนได้ทันทีที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อแบบออนไซต์ ไม่ต้องลงทะเบียนล่วงหน้า โดยสามารถเดินทางมาได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาทั้งนี้ย้ำกลุ่มผู้สูงอายุทุกคนที่มาจะได้รับวัคซีนทุกคน เนื่องจากเป็นนโยบายเร่งด่วนที่ต้องฉีดให้กับผู้สูงอายุเพื่อลดอัตราการเสียชีวิต สำหรับศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อได้รับการจัดสรรวัคซีนอย่างต่อเนื่อง โดยจะฉีดเฉลี่ยวันละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คน แบ่งเป็นกลุ่มประชาชนทั่วไป กลุ่มองค์กร และกลุ่มเสี่ยงอื่นๆ กลุ่มละ ห้าพัน คน โดยขณะนี้ได้เริ่มฉีดในกลุ่มสมาคมภัตตาคารร้านอาหารไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่น คน